เชิญทางนี้เลยครับ และบริเวณด้านขวามือผมนี่นะครับเป็นขนมที่ได้รับอิทธิพลมาจากชาวโปรตุเกสครับผม บุคคลที่นำเข้ามานะครับมีชื่อว่าท้าวทองกีบม้าครับอยู่ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชครับ แต่เท่าที่ผมสังเกตนะฮะถาดนี้เนี่ยมีแต่ขนมเธอทั้งนั้นเลย เพราะมันไม่มีขนมชั้นไงแทน
ขำมากๆเลย พ่อ
ครับ
แม่เริ่มจะเขินแล้วนะเนี่ย เมื่อไหร่น้องซันจะเลิกเล่นมุกสักทีแม่เหนื่อยขำแล้ว
เดี๋ยวทุกคนเชิญชิมกันได้เลยนะครับเชิญเลยครับ
ได้เลยนะ <laughs> อยากชิมอยากชิม หวานเจี๊ยบเลยกินทีเบาหวานขึ้นตาเลยดูแม่ดู
หายยัง หายแล้วนี่
แม่เล่นอะไรเนี่ย
ขนมหวานอะไรไม่เห็นจะหวานเลย
ถ้ากินขนมแล้วไม่หวานเนี่ยเปลี่ยนมากินไก่หน้าบ้านๆคนนี้แทนดีไหมครับ หวานคักหวานแห้ง
ไม่เป็นไรค่ะ ขอโทษนะคะห้องน้ำไปทางไหนอะคะ
อ๋อ ผมว่าทางมันซับซ้อนนะครับเดี๋ยวผมพาไปดีกว่าเชิญครับ
ดูน้องซันสิ
ทำไม
แหมพอเจอหญิงเขาหน่อยอะดูแลกันใหญ่เลยนะไอ้เรานะอุตส่าห์ตบมือให้จนนิ้วหงิกนิ้วงอแล้วเนี่ยไม่ถงไม่ถามสุขภาพสักคำ
อย่าว่าแต่น้องซันเลยนะ ถ้าเป็นพ่อพ่อก็ไป
เอาละครับทุกคนครับหลังจากที่ทานของหวานกันเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปทานน้ำเปล่าล้างปากกันด้านนู้นได้เลยครับ เชิญเลยครับ
พี่ไม่เคยเห็นหน้าไกด์คนนี้เลย ไกด์ใหม่เหรอ
ใช่ครับ
ทำเหมือนจะจีบลูกทัวร์
ขอโทษด้วยนะครับ คราวหน้าผมคงไม่ให้มาแล้วล่ะ
เอาแล้วไงน้องซัน งานนี้ ตกงานไกด์ มีหวังไปขายข้าวมันไก่แทนแน่ๆเลยอะ
อยู่คนเดียวก็ฟันฟันมันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีจะมีเธอ แค่มีเธออยู่ข้างกันมันก็ดีดีแค่มีเราตรงนี้ together
เกิดมาเป็นลูกผู้ชายทำอะไรก็ต้องให้สุด ถึงไหนก็ต้องถึงกัน